สวยมากแล้วก็ต้นเล็กๆก็มีค่านะน่ะจริงๆไม่ธรรมดานะคะ
กูก็ใส่เข้าไป
ต้องตาดีๆดูดีๆต้องคนที่มีความรู้ด้วยเนาะ
ยังไม่ได้
ได้ยังพ่อ แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้แล้ว
ได้แล้วโอเคหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้ยเปิดเซฟรอนึกว่าจะได้ทอง นี่
พ่อได้ไปแล้ว
ได้ทองก้อนมาเลอะเลยวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะ
ต้องอวยพรพ่อไหมอะ
พ่อมีความสุข
พ่อมีความแข็งแรงอยู่แล้ว
พ่อมีความสุขเยอะอยู่แล้ว ขอให้ทุกคน มีความสุขและการงานที่ดีขึ้นดีขึ้น
สาธุ
มีเงินเดือนขึ้นทุกวันทุกคนทุกคน
ขึ้นทุกวันก็โอเคนะ
สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ
ครับ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่น
ยัง
ยังแรงดีอยู่
<laughs>